สวัสดีครับมื้อนี้สิพามา เบิ่งต้นทุเรียนเด้อพี่น้อง ชมสวนทุเรียนครับ ยอดปงงามแบบงามเลยล่ะพี่น้อง ใส่โคนก็ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ การปลูกทุเรียนครับ ต้นนี้ก็ ยอด งามอยู่พี่น้อง ยอดเขียวดีครับ ผมก็ใส่ <coughs> ปุ๋ย สิบห้า ซีซีพี่น้อง เบิ่งแถวนี้มันใหญ่แต่บ่ข้างใน ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่ก็หมากม่อนล่ะครับ ทางสิเข้าสวนนะพี่น้อง เข้าสวนทุเรียนครับนี่ มีต้นม่อน หมากม่อนกำลังสุกครับ กำลัง แตกยอดครับทุเรียน เดือนนี้ครับ ยอดกำลัง ออกแบบงามเลยครับ ตอนนี้ก็หมากตะลิ่งปิงนะครับ มันหลายอย่างนะครับในสวนนี่ นี่ก็ปลูกผักบัวครับนี่ครับ คุ้มผ้าแสลมให้พร้อมพี่น้อง ผสมฝุ่นผสมขี้ไก่แล้วก็ปลูกเด้อครับเด้อ นี่ก็ทุเรียนอีกต้นพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย สิบห้ามื้อใส่เทื่อนึงนะครับบางเทื่อก็เป็นเดือนครับ ต้นนี้ยังไม่ทันเป็นดอกเลยพี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยนี่เป็นดอกครับพี่น้องได้พามาเบิ่ง ต้นเล็กๆเป็นดอกนะครับ นี่ แต่ว่ามันสิจับบ่พี่น้องต้นน้อยๆเป็นดอกครับ แต่ว่ามันแก่ปลูกมือเดียวกันนะครับต้นนี้คือครับ ปลูกมือเดียวกันครับ สองต้นนี่ต้นนี้น้อยๆพี่น้อง มันเป็นเพราะอีหยังผมบ่ฮู้หรอกครับ ต้นนี้มันละใหญ่นะครับ ลื่นกันเป็น ร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ ผมก็บ่ฮู้ แต่ว่าในเงานี่ปลูกผักสะแยะใส่ได้พี่น้อง โอ้งามครับผักสะแยะก็ได้ ใหญ่ลื่นกันหลายเพียงต้นนี้ต้น ท่อแขนเล็กหน่อย แต่ว่าต้นนี้ ท่อเสาเฮือนนี่ครับ ที่ต่างกันหลายบ่พี่น้อง ต้นน้อยๆปลูกพร้อมกันเด้อครับ ใหญ่ลื่นกันหลายครับ <laughs> แนมเบิ่งไกลๆนะครับ ปลูกมือเดียวกันครับ แต่นี่ก็อ้อยพี่น้องอ้อยกินธรรมดานะครับ นี่ก็กล้วยไข่ครับ <coughs> ตอนนี้ก็สวนแตงในบ้านพี่น้อง แตงผมกำลัง ใบขนปงใบขนครับใบขนกำลังใหญ่ กำลังหยอดปุ๋ยพี่น้อง ข้างนั้นก็ป้าบักพริกแล้วครับ พูนปลาสวนทุเรียนอีกม้วนหนึ่งนี่ ซุ่มหน่อยพี่น้อง แถวปลากล้วยตัวนั้น พาไปเบิ่งหมักเมาใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ก็สวนผักบัวครับ มีผักบัว ปลูกหลายๆอย่างพี่น้องได้กินได้ใช้ มีผักอีตูไทยครับ นี่สูตร หมักพริกดกพี่น้อง เห็นบ่ดกคักบ่ครับ หมักพริกผมนี่บ่ บ่เน่าบ่เหี่ยวง่ายเลยครับ นี่ครับ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ แต่ว่าให้เน่า นี่บ่เน่าเร็วคือของหมู่เพิ่นนะครับนี่นะ มันมีสูตรเฉพาะอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เน่าง่ายครับ ดกคักครับพี่น้องแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ครับ ชมคลิปต่อไปเดี๋ยว สิบอก สูตรพริกดกครับ จะมีเมาพี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นหน่วยบ่ครับกำลังเป็นดอกครับ กำลังถอดดอกแล้วพี่น้องนี่สิได้กินสมมันนี่นะครับ ซื้อเพิ่นมาปลูกครับนี่ เมาปลา เมาหน่วยใหญ่ๆอะครับ บวบงูก็เยอะแยะเลยพี่น้อง กินบ่ทันแก่หลายครับ โอ้ล้ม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 โอ้ยตายตาย ดกอีหลีเลยพี่น้องมาพริกบ่แม่นเว้าเล่นเด้ครับ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับ พริกผมก็ได้ หมักแตงยังบ่ทันได้ซักข้างอยู่พี่น้อง มื้อนี้สิได้ซักข้างบ่มื้อนี้มันสิได้ เจาะ หูใส่หลักบ่ครับเนี่ย เบิ่งก่อน ผมก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้าชมคลิปหน้าครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆทุก คนครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ